ช่วงหน้า
ฮะ
เอาช่วงนี้
ตรงนี้ฮะ
ข่าวดีบ้านฉันวันนี้ค่ะพิงมีเรื่องราวของอินฟูท่านหนึ่งชื่อน้องบาวิวอายุ
ครับ อืมใครอ่ะ
ยี่สิบสาม ปีค่ะ
ครับ
ซึ่งน้องเนี่ยเขานะเคยชีวิตลำบากมาก แต่ทุกวันนี้เขาสามารถเลี้ยงดูพ่อแม่ได้แล้วซื้อรถใหม่ได้แล้ว
ว้าว โอ้โห
รีโนเวทบ้านได้ด้วย
อุ้ย
ซึ่งน้องเนี่ยภูมิใจมากๆ เรื่องราวของน้องบาวิวจะเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ
ขอบคุณพี่มากเลยนะคะ ที่มาส่งแต่ว่า บ้านหนูอยู่ป่ายางข้างในนี่พี่พี่พี่ ปล่อยหนูลงตรงนี้ก็ได้พี่ ป่ายางนี่หนูเดินนิดเดียวก็ถึงแล้วพี่พี่ลวง
สวัสดีค่ะพี่ๆทั้งสามคนค่ะบวิวเองนะคะ ข่าวดีบ้านฉันที่ทำให้หนูภูมิใจแล้วเก็บไว้คนเดียวไม่ได้ก็คือ ในวัย ยี่สิบสาม ปีหนูสามารถเลี้ยงครอบครัวได้แล้วค่ะ ย้อนก่อนจากเดิมนะคะ บ้านหนูเป็นครอบครัวที่ลำบากไหมก็ถือว่าลำบากเลยค่ะ ตอนนั้นมีน้ำพริกกินก็ถือว่าหรูมากแล้ว แต่ตอนนี้ชีวิตพ่อแม่หนูดีขึ้นด้วยน้ำพักน้ำแรงของหนูเองหนูก็เลยแบบ ภูมิใจในตัวเองมากๆเลยอยากจะบอกให้กับพี่พี่พี่มิกพี่พีคแล้วก็พี่ดอมฟัง โทรหาหนูหน่อยนะคะ หนูบอกแม่ไปแล้วว่า หนูจะส่งคลิปเก้ารายการ แม่บอกทั่วหมู่บ้านได้เลย ตอนนี้แม่หนูกระจายทั่วหมู่บ้านแล้ว เพราะฉะนั้น โทรหาหนูหน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ รออยู่ค่ะ
โอ้ยเก่งสุดๆเล
โอ้โห เก่งจังเลยอ่ะ
ย
อายุเท่าไหร่ยี่สิบสามหรอ
ยี่สิบสาม ใช
ซื้อรถให้พ่อ
่
รีโนเวทบ้าน
เรโนเวทบ้าน
แล้วน้องอ่ะเขาดังใน TikTok พีครู้จักด้วย เพราะว่าน้องบาวิวเคยเต้นปักตะกร้าพี่
อ๋อเหรอ
แล้วน้องแชร์คลิปมาให้พีค
ครับ
งั้นเดี๋ยวเราไปคุยกับน้องเบาหวิวเลยค่ะ
โอเค
สวัสดีครับป้าวิว
สวัสดีค่ะ เบาหวิว
สวัสดีค่ะ
โอ้
โอ้โห
ย
โอ้ energy มาเพียบเลย
เบาก่อนเบาวิวเบาก่อน
เออ แล้ว เดี๋ยวเบาวิวนี่ก็ชื่อเราจริงๆหรือว่าไงลูก
จริงๆ หนูชื่อเคค่ะ แต่ว่าเป็นฉายาเฉยๆเบาวิวอะไรอย่างนี้
น้องแคร์
ใช่ค่ะเค
ฉายาเบาหวิวใครเป็นคนให้กับเรามาคะ
เพื่อนค่ะ มีเพื่อนแบบ ออกสาวนิดนึงก็คือเป็นเพื่อนตอนปวชค่ะมาบอกว่านางบอกว่า แกชื่อเบาเคชื่อแคไม่เหมาะหรอกจ้าแกต้องชื่อเบาวิวตั้งแต่นั้นก็คือในวิทยาลัยไม่มีใครรู้จักชื่อจริงหนูเลย ชื่อเบาเรียกเบาวิวกันทั้งวิทยาลัยเลย
เออแต่มัน
น่ารักเนาะ
ตั้งแต่นั้นก็คือ
มันจำนะ
ชื่อ
ทำ
อย่างนี้ชื่อ
จำเนาะ
เบา
จำ
ใช
วิวจะ
่
แล้วเบาหวิวเป็นคนจังหวัดอะไรคะ
จำสุดๆค่ะ หนูเป็นคนจังหวัดตรังค่ะ
โอ้โหสุดยอด
ขับไกลมาก
เอางี้ขอถามหน่อยว่าก่อนที่เราจะมีความสุขมีรอยยิ้มในทุกๆวันแบบนี้ตอนนั้นที่ลำบากมากเนี่ยลำบากขนาดไหนครับ
สู้มาก คือตอนเด็กๆหนูไม่ได้อยู่กับพ่อแม่หนูกับตากับยายพ่อแม่หนูไปตำไปกรีดยางอะค่ะที่ต่างอำเภอต่างจังหวัดทำหลายอย่างมากกรีดยางขายปลา เอ่อแล้วก็มีแบบล่าสุดนี้เพิ่งเป็นแบบหาขวดอะค่ะหาเศษเหล็กหาขวดขาย เมื่อก่อนก็คือแบบ
อ๋อ
น้ำพริก น้ำพริกสำหรับหนูคือมันหรูแล้ว
น้ำพริกกับอะไร
น้ำพริกกับข้าว แค่นี้หรูแล้ว
โอ้ยน้ำพริกเปล่าๆเลยเหรอไม่มีปลาทูไม่มีผักเลยเหรอ
เอาน้ำ น้ำพริก กับ คลุกกับข้าวเนี่ยนะคือหรู
พอเริ่มหนูอายุห้าหนูก็ทำงานไทม์ทำงานพาร์ทไทม์เป็นร้านอาหารบ้างทำดอกไม้ขายบ้าง เวลาวันวาเลนไทน์อย่างเงี้ยค่ะใช่
ครับ
อ่ะแล้วเบาหวิวเบาหวิวเริ่มมาทำคลิปลง
ใช่ใช่
TikTok ได้ยังไงอะคะ
มันเกิดจากก่อนหน้านี้มีแอปแอปหนึ่งค่ะตัวดีหนูไม่แน่ใจว่าชื่ออะไรแต่ว่าตอนนั้นหนูเต้นอยู่ในนั้นอยู่แล้ว แล้วก็พอมาดูเออมีคนเล่น TikTok เยอะเนาะเลยเลยอยากลองเล่นบ้าง พอเล่นเล่นแล้วก็ก็ลงปกติค่ะ มีถือกล้องเล่น lip sync บ้างแล้วก็เลยหันมาเต้น พอหันมาเต้นปุ๊บเอ้าแต่มีคนชอบ มีคนติดตามพอมีคนติดตามเยอะหนูก็เต้นฉ่ำเลยทีนี้
คลิปไหนที่ทำให้เราแบบปังที่สุด
จริงๆแล้วหนูดังเมื่อประมาณสองปีกว่าสองปีก่อนอะค่ะ เป็นชุดที่หนูอะใส่ชุดเก็บน้ำยางใช่ไหมคะหนูก็แบกไม้ยางแล้วก็ตอนนั้นพักเที่ยงค่ะหนูก็เลยแบบไหนๆก็มีเพลงเต้นแล้วเรามาสายเต้นก็เลยเต้นดีกว่าพอเต้นแล้วก็คนคนอะคนดูดันโฟกัสหนูกับถังแก๊สเข้ากันเฉย <laughs> อ่าพอเริ่มอ่าประมาณห้าชั่วโมงตอนนั้นยอดวิวประมาณสี่แสนแล้วค่ะสองวันแตะล้าน
ล้านวิวเลยเหรอ
โอ้
ใช่ค่ะเป็นคลิปแบบแจ้งเกิดจริงๆเลยแล้วก็แจ้งเกิดอีกคลิปหนึ่งก็จะเป็นคลิปสไปเดอร์แมนเหมือนโดยใช้เอฟเฟกต์
มากเลยนะคะ บ้านหนูอยู่ป่ายางข้างในนี่พี่พี่
หรือใช้เอฟเฟกต์หน้าเหมือนหนูกำลังแบบนั่งนั่ง
พี่ ปล่อยหนูลงตรงนี้ก็ได้พี่
พี่พี่สไปเดอร์แมนกำลังอุ้มหนูไปไปส่งที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ป่ายางนี่หนูเดินนิดเดียวก็ถึงแล้วพี่ พี่ลวง
แล้วคนดูดันชอบคลิปนั้นอะคนดูประมาณสิบห้าล้าน
โห แจ้งเกิดเลยเนาะ
โอ
นั่นน่ะดิแล้วช่วงหลังๆมีงานจ้างไหมจ้างรีวิวจ้างเป็นอินฟลูมีไหมจ๊ะ
้
งานงานแรกที่หนูเข้ามาก็ไม่ไม่เชิงว่าเป็นคลิปแรกเลยค่ะเป็นคลิปที่หลังจากที่หนูทำประมาณสี่ห้าคลิปคือคลิป lip sync แล้วสาวอ้วนนะมั่นใจในตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างเงี้ยค่ะก็เลยดันมีงานเข้ามาพอมีงานเข้ามางานแรกที่เข้ามาก็คือต่อเล็บเป็นเล็บเจลตอนนั้นถ้าหนูจำไม่ผิดถ้าหนูไม่ลืมนะคะอ่า rate ของหนูจะอยู่ที่
เท่าไหร่
เท่าไหร่
สามถึงสี่ร้อยบาทอุ้ยสี่ร้อยได้เลยเพราะว่าทำงานหนูไม่ได้อะไรนะคะทำงานบางทีหนูได้วันน้อยสุดก็คือวันร้อยห้าสิบที่หนูบอกไปวันร้อยห้าสิบวันสองร้อยเนี่ยค่ะก็เลยแบบอุ้ยสี่ร้อยโอเคแล้ว rate นี้เลิศทำก็เลยได้มาสี่ร้อยบาทสินค้าตัวแรกใช่ค่ะ
โถเบาหวิวลูกเอ้ย
โอ้เราไม่รู้อะเนาะอ้าวแล้วหนูเริ่มมารู้ rate ตัวเองได้ยังไงคะหลังจากทำไปกี่รีวิวแล้วอะ
ประมาณสี่งานค่ะเพราะหนูรู้สึกว่าอ่าหนูเอาจำนวนงานมากกว่าจำนวนเงินดีกว่าเพราะอย่างน้อยเราก็มีงานทำทุกวันก็เลย
อ่าโอเค
เพิ่งมารู้จากพี่อินฟูอีกคนนึงก็บอกว่าหนู rate แค่นี้อะมันน้อยไปนะหนูต้องขึ้น rate บ้างไม่งั้นอะเราจะไม่ได้อะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็เลยแบบอ๋อแสดงว่าหนูก็ต้องขึ้น rate อีกนิดนึงแต่หนูก็ไม่กล้าขึ้นเยอะนะคะ
แล้วที่ขึ้นมาทีนี้ขึ้นมาเป็นเท่าไหร่ฮะ
จากสี่ร้อยเป็นเจ็ดร้อยสี่จากเจ็ดร้อยขึ้นไปหนึ่งพันแล้วก็ค้างอยู่ที่หนึ่งที่หนึ่งพันอ่ะสักพักเลยค่ะเพราะว่างานแล้ววันละพันโอ้โหจากไหนแล้วอะไรอย่างเงี้ย <laughs> อุยเยอะ
โอ้
เอ
กลายเป็นว่าเราสามารถเลือกเลือกรับงานได้
เดี๋ยว และที่บอกว่าซื้อรถกับ renovate บ้านให้พ่อแม่นี่อย่าบอกนะว่าช่วงนั้นคือช่วงรับรีวิวสี่ร้อยบาท
ตอนนั้นที่ที่ได้จากเรทสามสี่ร้อยอะค่ะ หนูเริ่มจากการส่งตัวเองเรียนก่อน ส่งตัวเองเรียนหนูบอกว่าแม่หนูเริ่มมีรายได้แล้วนะแม่ไม่ต้องส่งหนูเรียนแล้วเดี๋ยวหนูส่งตัวหนูเรียนหนูเรียนเองแม่ไปส่งน้องก็ได้แต่ว่ามาทำบ้านตอนที่เรทหนูอะอยู่ที่ประมาณสามสี่พันแล้วค่ะ
ครับ
หนูเริ่มแต่งห้องห้องแต่งห้องเสริมบ้านเล็กน้อยแบบมีเท่าไหร่ก็คือทำแค่นั้นนะคะแต่ว่าเหมือนรถอะหนูเพิ่งมาซื้อเมื่อตอนหนูเรียนจบปีที่แล้วเอง รู้สึกว่าตัวเองอะไหวแล้วโอเคพ่อเห็นด้วยแม่เห็นด้วยบอกเออซื้อเถอะหนูก็เลยซื้อจะได้ไม่ต้องไปยืมเช่ารถคนอื่นเวลาไปทำงาน
เออ อ่าโอเค
อ่าเริ่มแบบเลทขึ้น
อืม ถ้ารับสี่ร้อยบาทแล้ว renovate บ้านกับซื้อรถได้นะวันหนึ่งประมาณสี่ร้อย product
ครับแล้วแล้วเบาหวิวไปบอกพ่อแม่ว่ายังไงอ่ะว่าไม่ต้องทำงานแล้วเดี๋ยวหนูเลี้ยงเหรอแบบนี้เหรอ
เดี๋ยวเขาไปถามต่อให้
คำพูดนี้คำพูดที่หนูบอกว่าแม่ไม่ต้องทำงานแล้วนะคือเกิดขึ้นเมื่อตอนนี้เกือบหนูเกือบจะเรียนจบเพราะว่าตอนตอนเรียนอะค่ะหนูรู้สึกว่าโอเคยังมีค่าใช้จ่ายในเรื่องของค่าเทอมค่านู้นค่านี่แต่พอหนูเรียนจบหนูก็เลยบอกว่า
อ่า
พอเริ่มมีรายได้ส่วนหนึ่งก่อนจะซื้อรถค่ะหนูบอกว่าแม่พ่อ ถ้าเป็นไปได้อะไม่ต้องทำงานแล้วนะหนูเลี้ยงได้หนูหนูดูแลได้แล้วทั้งยายทั้งพ่อทั้งแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูบอกว่าไม่ต้องไม่ต้องทำงานแล้วก็ได้แต่พ่อพ่อพ่อก็ยังดื้อนะคะตอนนี้พ่อยังทำงานอยู่ตอนนี้เป็นเป็นการแบบค้าซื้อมาขายไปของงัวค่ะเหมือนซื้อมาจากต่างจังหวัดอีกทีนึงแล้วก็ขายออกไปเก็งกำไรใช่ใช่แต่ว่าก็ไม่ได้ทำไม่ได้ก็ไม่ได้กำไรทุกวันนะคะ
ครับ
มันบางวันก็ขาดทุนบ้างแล้วแต่ก็มีกำไรบ้างแล้วแต่มันก็ปนๆกันไป
เออ
แต่มันก็ไม่ได้เหนื่อยเหมือนแบบเหมือนเมื่อก่อนที่ต้องมาแบกไม้ยางต้องแบบไปตัดกรีดยางทุกวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวก็เลยแบบว่าโอเคถ้าพ่อยังไหวอยู่ในงานนี้มันไม่ได้เหนื่อยมากก็ทำไปเลยถ้าไม่ไหวหรือว่าเหนื่อยหยุดก็ได้
เออ ถามหน่อยแล้วเราภูมิใจขนาดไหนจากวันหนึ่งที่เราเคยพูดว่า แค่ข้าวคลุกน้ำพริกก็หรูมากแล้ว
น้ำพริก อืม
แล้ววันนี้เราสามารถดูแลพ่อแม่ได้เลยอ่ะ
หนูเคยนั่งคุยกับแม่ว่า แม่หนูทำงานเนี้ยแม่โอเคไหมแม่คุยประมาณว่าถ้าหนูไม่ทำงานเนี้ยตอนนี้ครอบครัวเราก็ไม่รู้จะอยู่ยังไงเหมือนกันเพราะว่าพ่อทำงานอยู่คนเดียวนึกออกไหมคะพ่อทำงานคนเดียวแล้วมันหนักอยู่คนเดียว กลายเป็นว่าตอนเนี้ยหนูอะมาจุนเจือแล้วกลายเป็นว่าหนูภูมิใจตัวเองมากหนูรู้สึกว่าไม่จำเป็นต้องรวยขนาดนั้นก็ได้แค่เราดูแลครอบครัวตัวเองได้อะมันมันมันดีมากๆแล้วหนูพอใจในสิ่งที่หนูเป็นตอนนี้แล้วค่ะจากเมื่อก่อนที่น้ำพริกน้ำพริกถ้วยนึงอะค่ะแบ่งกันกินนะคะ แล้วก็ตอนนี้อะพ่อจะกินอะไรอะพ่อบอกหนูเลยเดี๋ยวหนูซื้อให้ ใช่หนูก็เลยโอเค แค่นี้พอแล้วไม่ต้องเลิศเลอก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้โห
เออ
สุดยอดอ่ะ
แล้วหลังจากนี้มีเป้าหมายอะไรต่อครับเบาหวิว
ตอนนี้เป้าหมายของหนูหลักๆเลยคือซื้อบ้านใหม่อีกหลังหนึ่งเพื่อที่จะให้ครอบครัวอยู่สบายขึ้น แต่ว่า ยายก็พูดนะคะว่าไม่ต้องมารีโนเวทบ้านหลังนี้แล้ว ให้มันเก่าแบบนี้แหละของแก แกอยู่ได้ จะซื้อใหม่ไปซื้อเลย ให้แม่สักหลังหนึ่ง เป้าหมายของหนูนะคะ ใช่
เนี่ย
พี่นี่เป็นกำลังใจให้เนาะ
ไม่
ใช่ ขอให้ทำได้
ไม่หยุดพัฒนานี่คือสิ่งสิ่งหนึ่งที่ทำให้รู้สึกว่าไม่น่าล่ะคนอย่างเงี้ยตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้
ครับ ใช
จริง
่
คือเขาไม่เคยยอมแพ้ไง
โอ้ เห็นเบาหวิวบอกตอนนี้ชีวิตนี่เหมือนฝันเลย มันมันเป็นยังไงครับชีวิตเหมือนฝันของเบาหวิวเนี่ย
เหมือนฝันไหม เหมือนฝันมากๆ เพราะหนูก็ไม่คิดว่าครั้งหนึ่งจะมีเวลาออกไปด้านนอก
โอ้
จะมีคนรู้จักเราเยอะขนาดนี้ หนูเป็นคนธรรมดาคนหนึ่งพี่นึกออกไหมคะ หนูเป็นคนธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งที่เรียนบริหารธุรกิจเพื่อที่จะไปนั่งทำบัญชี มันกลายเป็นว่าเราจะหยุดก็หยุดได้ เราจะเราจะทำงานตอนไหน มันก็มันก็เป็นเป็นสิทธิ์ของเรานึกออกไหมคะ แค่สร้างคอนเทนต์ให้ทุกคนสนุก กลายเป็นว่าเหมือนฝันมากๆ เพราะหนึ่งหนูไม่คิดด้วยซ้ำว่าหนูจะมีรถ ไม่คิดด้วยซ้ำว่าตัวเองจะทำบ้าน จะจะรีโนเวทบ้านได้ แล้วก็ไม่คิดด้วยซ้ำว่าหนูจะเลี้ยงครอบครัวได้ในอายุเท่านี้
โอ
โอ้โหเห็นไหม
้ ใครจะไปนึกกันเนาะจากวันหนึ่งกินข้าวกับน้ำพริกทุกวันนี้
อืม
ซื้อรถใหม่
เออ
รีโนเวทบ้านด้วย
เนาะ
เก่งมากลูกเอ้ย
นอกจากเบาหวิวภูมิใจเรื่องที่ดูแลคุณพ่อคุณแม่แล้วเบาหวิวยังมีเรื่องที่ภูมิใจอีกเรื่องอะไรคะ
จริงๆแล้วหนูเลือกที่จะจบปวสก็ได้ เพราะหนูรู้สึกว่า ก็ไม่อยากทำงานแล้วอะแต่พอมานึกอีกทีนึงอ่า พ่อก็ไม่ได้เรียนหนังสือ เขียนหนังสือไม่ได้ เขียนหนังสือไม่ได้เลย แล้วกลายเป็นคนดูถูกว่า เอ้ย โง่ มีคนด่าพ่อหนู <laughs> มีคนว่าพ่อหนู เออ พ่อมึงอะโง่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มาเกาะแม่อย่างเงี้ยค่ะ หนูรู้สึกว่าโอเค หนูขอสักใบแล้วกัน กลายเป็นว่าปริญญาใบแรกที่บ้านก็คือของหนูเอง
โอ้โหเห็น้ไหม
โอ
เด็กดี
การศึกษายังเป็นสิ่งสำคัญ
มากๆเลย
ก็ยังไม่ทิ้งการเรียนเก่งมากเลยเห็นไหม
ใช่ แล้วใครที่อยากมี TikTok มีช่อง TikTok ของตัวเองและอยากดังแบบเบาหวิวเนี่ย ให้กำลังใจพวกเขาหน่อยฮะ
จริงๆแล้วหนูอยากบอกทุกคนนะคะ ต้นทุนของเราเนี่ยมันไม่เท่ากัน แต่อยู่ที่ว่าเราเลือกทำอะไรมากกว่า แค่ทุกคนตั้งใจที่จะทำอะค่ะ ผลลัพธ์มันออกมาดีเสมอ แล้วก็หนูฝากถึงคนที่ยังคิดว่าเรื่องอ้วนเรื่องไม่สวยเป็นการบูลลี่ บางคนเกิดมาเลือกเกิดไม่ได้ เลือกที่จะใช้ชีวิตง่ายกว่า เหมือนหนูอ้วนเหมือนหนูดำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หนูก็เลือกใช้ชีวิตของหนู หนูมีความสุข หนูมั่นใจในตัวเอง ชีวิตเกิดมาแค่ชาติเดียวอะค่ะ แต่งตัวแต่งไปเลย ใครว่ายังไงอย่าไปสนใจ สู้ๆค่ะ ทุกคน ทุกคนมั่นใจในตัวเองได้ อย่าไปสนใจคำพูดที่มันดูถูกแล้วมันบั่นทอนจิตใจเรา
โอ้โหอ่ะสุดยอดยังไงก็ขอบคุณมากๆเลยนะคร
อ่า ครับ
ขอบคุณนะค
สวัสดีครับเบาหวิวขอบคุณ
ับ
สวัสดีค่ะ
ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
นี่คือตัวอย่างของเด็กได้เลยเนอะที่แบบเขาสู้ชีวิตเขามีความพยายามเห็นไหมทำคลิปก็ทำไปเรื่อยๆแล้วก็เลี้ยงตัวเองได้เลี้ยงคุณพ่อคุณแม่ได้ด้วยโห
โอ้ ใช่ และทั้งหมดที่น้องเขาทำก็คือทำเพื่อพ่อแม่
จริง
ใช่ค่ะ
ทำเพื่อคนในครอบครัวนี่แหละฮะ
และที่สำคัญคือไม่ทิ้งการเรียนไง
ตัวอย่างที่ดี
ใช่
ดังนั้นกรณีศึกษาจากน้องบาวิวน่าจะทำให้ใครหลายๆคนมีแรงผลักดันมากยิ่งขึ้น
อืม
ค่ะ
เนาะ
ใช
อ่ะเราก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะครับ
่